ราศีกรกฎ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม คุณจะมีกิจที่จะต้องปฏิบัติ เกี่ยวข้องกับราชการนะครับ มีโอกาสพลัดพรากจากครอบครัว หรืออยู่ในภาวะจำยอม และอยู่ในภาวะที่ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กลุ่มดาวโครโนส ดาวแอดเมทอส ดาวฮาเดส นะครับ ทำมุมต่อเจ้าชะตาที่เกิดในราศีกรกฎ ทำให้ต้องเกี่ยวข้องกับทางการนะครับ เวลาเราเห็นดาวตัวโครโนส ก็มักจะหมายถึง ราชการ หมายถึงสิ่งที่สูงส่ง นะครับ และเนื่องจากมีดาวแอดเมทอสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รวมทั้งดาวฮาเดส จึงทำให้ส่งผลในเรื่องของข้อจำกัดที่เกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะครับ กลุ่มดาวกลุ่มถัดไป กลุ่มดาวเสาร์ ดาวคิวปิโด ดาวเนปจูน ดาวอพอลลอน พวกนี้ทำมุม ส่งผลให้เจ้าชะตาในราศีกรกฎ นะครับ จะมีสังคม ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะเข้าไปอยู่ในสังคมแบบใหม่ นะครับ มีโอกาสที่จะพลัดพรากจากครอบครัว มีโอกาสในการเดินทางไปทำงานในสถานที่ไกลๆ หรือแยกตัวออกมาอยู่เป็นอิสระ และช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ยังเต็มไปด้วยสภาวะที่ ไม่แน่ใจนะครับ รวมไปถึงต้องระวังนิดนึงนะครับ อาจจะถูกผลักดันให้เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการโกง โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจ นะครับ อย่างไรก็ดีกลุ่มดาวศุกร์ ดาวพฤหัส นะครับ ดาวอังคาร และก็ดาวฮาเดส ส่งผลทำให้เจ้าชะตาจะมีโชคในเรื่องของความรักนะครับ รวมไปถึง จะมีโชคจากวัตถุดิบหรือวัตถุโบราณ นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุ หรือได้รับบาดเจ็บได้ นะครับ ดาวเสาร์ ดาวอังคาร ดาวคิวปิโด ยังส่งผลทำให้จะต้องมีการพลัดพรากจาก กลุ่มเดิมที่ตนอยู่ จะต้องจากกลุ่มที่คุ้นเคย เปลี่ยนแปลงกลุ่มใหม่ นะครับ ดูภาพรวมแบบนี้ สำหรับคนที่ได้เกณฑ์ที่จะต้องเกณฑ์ทหารก็มีโอกาสถูกเกณฑ์ทหารสูงนะครับ อย่างไรก็ดี สภาวะที่ไม่แน่ใจดังกล่าวนะครับ ยังอาจหมายถึงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลึกลับ ในขณะเดียวกันเมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ต้องระวังการถูกหลอกให้มากนะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกหลอกในเรื่องดังกล่าวด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไปนะครับ